โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ อยู่ในส่วนของ Dreamweaver CC PHP และก็ MySQL นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อฐานข้อมูลนะครับ MySQL ด้วย Dreamweaver CC นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนหน้าเราได้สร้างฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วที่มีชื่อว่าตัวนี้ครับ dream_php_mysql นะครับ นี่คือชื่อฐานข้อมูลนะครับเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิดตัว Dreamweaver ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราจะทำการเชื่อมไปยังฐานข้อมูลนั้นนะครับ ซึ่งให้มาในส่วนของ Database นะครับ ในส่วนของ Database นะครับโอเคนะครับ ในส่วนของ Database นะครับ เราก็จะเห็นตัวคำแนะนำนะครับ เขาบอกว่าการที่จะใช้นะครับ Dynamic Data นะครับ ได้เนี่ยจะต้อง create site นะครับ แล้วก็เลือก choose document type นะครับ แล้วก็ set up site testing server นะครับ ตัวนี้ผมในส่วนของการ create site เนี่ยผมอาจจะข้ามขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเราจะแก้ไขได้ยังไงครับ เดี๋ยวลองโอเค document type นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิกที่ document type นะครับ แล้วก็เลือกเป็น PHP นะครับ โอเคแล้วก็ set up the site testing server นะครับ ลองคลิกดู คลิกได้ไหม Choose server for the current document PHP เดี๋ยวผมลอง manage ดูแล้วกันนะครับ Edit advanced setting ก็ไม่มีให้เลือกนะครับ server add นี่เป็น FTP server เราจะไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้ โอเค ตัวนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะครับ โอเคครับ ก็ สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ผมตั้งชื่อว่า index นะครับ .php นะครับ ก็เปิด index ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะ activate ขึ้นมานะครับ ผมก็จะเปลี่ยน document type นี่เป็น php นะฮะ โอเค refresh นะฮะ ทีนี้ก็ปุ่มเครื่องหมายบวกเนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ นี่ผมก็จะสร้างไฟล์ connection ไปยัง ตัว เซิร์ฟเวอร์ MySQL Server นะครับ ของเราก็จะเป็น ฐานข้อมูลที่มีชื่อว่า Dream PHP MySQL นะครับ โอเค ก็มาที่เครื่องหมายบวกนะครับ MySQL Connection นะครับ ตั้งชื่อ connection ว่า my connection โอเคนะครับ MySQL Server เราก็ localhost นะครับ คือว่าจะตัวเล็กมากนะฮะ username root นะครับ password ของผมเนี่ยไม่มีนะครับ ส่วน database ก็ select นะฮะ database มีชื่อว่า database มีชื่อว่า dream php underscore mysql โอเคนะครับ test โอเค password ไม่มีนะครับ กดโอเคนะฮะ โอเคนะครับ พอคลิกโอเคนะครับ เราก็จะเห็นว่า มีตัว my connection เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะ มีโฟลเดอร์นะครับ my connection เกิดขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ในโฟลเดอร์ connection นะครับ my connection นะครับ นี่ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อไปยัง เซิร์ฟเวอร์ได้ เดี๋ยวลอง run ดูนะครับ ผมก็จะ เข้ามา refresh นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ connection ครับ ก็จะเห็น my connection ลองคลิกดู ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ my connection นะครับ เราก็จะเห็น ลักษณะนี้นะครับ โอเคนะฮะ คือตัว Dreamweaver เขาก็จะสร้าง ตัว connection ให้เราเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เราทดลองรันดูมันไม่มีอะไร error นะครับ ไม่โชว์ error ขึ้นมาก็แสดงว่าตัวการเชื่อมต่อของเรานี่มันได้แล้วนะครับมันได้แล้ว นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อไปยัง ฐานข้อมูล MySQL นะครับ เราก็ทำได้แล้ว ทดลองนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนชื่อ ฐานข้อมูลเปลี่ยนชื่อ ตัวชื่อฐานข้อมูลนะครับ ถ้ามัน connect ไม่ได้นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เปลี่ยนคำว่า localhost ออกนะครับ เดี๋ยวลอง refresh นะครับ ถ้า connect ไม่ได้นะครับ มันก็จะขึ้น error ลักษณะนี้นะครับ โอเค อันนี้คือ connect ได้นะครับ ก็จะไม่โชว์ error นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ โดยใช้ Dreamweaver นะครับ สร้าง connection ขึ้นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปว่ากันต่อใน part ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกเราใน programmerthailand.com นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ คนที่สนับสนุนพวกเรานะครับ พวกเราก็จะพัฒนาสื่อการเรียนรู้ต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณครับ